สวัสดีครับผมทองจูครับนาน่า นกป่าเขาแล้วครับ เดี๋ยวผมใส่ไปต้นนี้ครับ ผมกดถ่ายไม่ทันนะนะเอ้ย นกต่อมันเป็นยังไงไม่รู้ครับช่วงนี้ยุดยุดครับ ไอ้เจ็ดไฟดิ เสือกครับ นกป่าก็ไม่เถียงนะนะเอ้ย นกต่อผมเสือกอย่างเดียวเลยครับ คู่คนละทีสองทีแล้วก็เรียกเรียกแล้วก็หยุดคู่เลย ผมถ่ายไม่ทันนะนะนกขันก้อเขาเลยครับ โอ้ยนกต่อเป็นอะไรเนาะ นะเอ้ย เดินอย่างเดียวเลยนะนะเอ้ย ไม่ยอมคู่เลยครับเสือกอย่างเดียวเลยนะนะ นกต่อผม ผมอยู่ไกลครับพูดดังไม่ได้ นกต่อก็ยุดนานาย มีคนละบัดแค่ไม่กี่เซนเองครับ โอ้เรียกแล้วครับ ปึ๊ด ปึ๊ดโดดที่แล้วนะนะ มีซิดแบบนานาเอ้ย แต่มันไม่เถียงครับ โอ้เถียงนะนะนะ ขู่เลยครับ อุ้ยกระโดดอีกแล้วนะนะ โดยเจ็ดไฟจะทำได้ไหมนะนะเอ้ย มันเสือกอย่างเดียวเลยครับ เนี่ย เว้ยเสือกอะไรเนาะ ไฟเอ้ย นกป่าเสียงหน่อยเสียงหน่อยครับ ไม่น้อยอะไรก็ไปกลางๆนี่นะครับไปกลางนี่นะครับ นี่ครับเสียงนกป่านกต่อผมยุดครับเสือกอย่างเดียวเลยนะนาเอ้ย จะมานบ่ครับไม่มานหลายวันเลยดิ โอ้ย อึดอัดครับ นกต่อไม่ค่อยเรียนครับ เรียกตัวไฟเอ้ยลูก มึงเรียกหรือมึงคูนี่มีสิทธิ์ปังเลยนะนี่นะ ให้นกป่าด่าเลยครับโอ้ยไหลดูนกผมที่นี่ นกตัวนี้ไม่รู้เป็นไรนะนะถ้านกกระโดดขึ้นสูงกว่า ขึ้นมาเลาะหัวนะมันจะหยุดครับ ผมก็งึดใจมันคือกันแหละครับ มันจะหยุดแล้วมันจะเสือกอย่างเดียวแล้วพอขึ้นอยู่บน เลาะบนสูงๆกว่ามันบนหัวหัวเนี่ยครับ จะเป็นไรครับ ผมก็งึดใจหลายครับ นกป่าด่าเสยเลยครับ ไม่พอแต่ผมผาดปั๊บผมมานั่งปั๊บนกต่อเรียกคำเดียวปึ๊ดเข่าเลยนั่นนะ ล้านขนาด แต่นกต่อดิ ไม่ล้านครับ <laughs> ปวดหัวสีกเดียวเลยนะน่าเอ้ย มึงไม่ทำมึงเสือกเขาจะเหยียบนี่ไฟเอ้ย มึงคูลูก ผมคันเขียวนะนาย เออเอา นะนกป่ามันด่ามึงอะนะมึงไม่เครียดนี่ไฟ โอ้น่ะเอ้ย ปวดหัวสีกเดียวครับ ตอนนกผมเรียกเรียกมันกระโดดเลยเด้แต่นกยุดมันก็ยุดคือกันครับ โอ้ยน่ะเสือกนะน่ะเอ้ย ผมน่ะคันเขียวครับ เอาไฟเอ้ย ผมงืดใจกันครับนะเอ้ยตั้งแต่เต็มขนมาเนี่ยครับ ได้นกสองตัวอยู่เลยครับ มันเล่นเล่นยุดยุดเลยนะนะ เนี่ยมาที่นี่เสือกครับ เพราะเขาเหลือเสือก มีวิธีแก้ยังไงครับที่จะไม่ให้นกเสือกนะนะเอ้ย แนะนำมาได้ครับ ผมรู้ครับที่มันยุดนี่ มันเสือกครับผมมาดูใกล้ๆนะครับนะนะ คือ ขนระบัดมันก็เริ่มเต็มมันนะมันยังมีหลอดอยู่กับหัวไม่กี่เซนนะครับ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ตอนมันเรียกเรียกนกป่ากระโดดดีกันครับ มันที่นี่มันได้แต่เสือกครับ เอาถั่ว โอ้ย กว่าจะปะนกลานแต่ละตัวนะลูกเอ้ย โอ้นกผมเป็นใบแล้วครับ วันนี้มาต่อข้างบ้านครับ ไม่รู้มันเป็นนกปล่อยไหมครับนกพวกน้องกันน้องคนกับบ้านมันปล่อยไปหลายครับ ไม่รู้จะเป็นในพวกปล่อยหรือเป็นเจ้าถิ่นเนาะ แต่นกปล่อยนี่จะจะไม้ขาไว้ครับอหนวดกุ้งรัดขาไว้ครับ นกที่ปล่อยครับ แต่ที่ไม่รู้นี่คือมันยังมันไม่เหยียบครับ <laughs> ถ้ามันเหยียบรู้แน่เลยครับ นาย มาลุ้นไปด้วยกันครับ ลุ้นแทนนกต่ออึดอัดครับ <laughs> เรียกรถไฟเอ้ย โอ้ยตัวติง เป็นตัวตันนะครับ อู้ นก กระยางทำไมอย่างนั้น มึงจะกินในไฟนี่ จัดการมันเลย เออกระยางมันกระโดดเข้าไปเหยียบมันเลย ไอ้หอนี่ เออหันหน้าไปแล้วไป ผมมาติดนกกระยางเทน่ะนะ <laughs> ปวดหัวสิอีกเดียวครับ ส่องไม่เห็นนะนะผมก็ไม่กล้าโผล่ไปครับ ผมกลัวนกป่าเห็นครับปึ๊บนกต่อกระโดดแล้วครับเออนกป่ากระโดดครับ <laughs> ปวดที นกต่อไม่ยอมทำเลยครับโอ้ย อืมเอานะตัวไหนจะเหยียบค้อนครับ ไม่นกกระยางกับนกเขาเลยครับผม มีสองตัวนี่เลยครับนั่นนะ ลุ้นกันยาวๆเลยครับ เป็ด อุ้ยทำไมไม่เหยียบนะน่ะ อุ้ย คูแล้วครับ เชิญครับ โอ้ย เออ ไม่ยุดอีกแล้วล่ะ โอ้ย ไม่ผมคิดว่าจะเหยียบแล้วนะนาคี ให้ได้ชึบลงไปครับ พอแต่นกต่อคู่สอนนกป่ายุด แล้วก็ไม่ทำกันเลยอีกเลยครับ โอ้ยอึดอัดครับนานา อาจารย์ทุกท่านเนี่ยโอ้ผมอึดอัดคักครับ นกต่อยักเป็นไรบุ โอ้มารอดูนกใบครับ จะติดไหมครับ <laughs> อย่างฮานะครับ ผมกลัวแต่นกกระยางเนี่ยครับ เชิงนานแล้วเนาะนานาเนาะ โอ้ นกต่อก็หยุดอีกแล้วครับ โอ้ย จักเป็นอะไรดูครับนานา อาจารย์ตุกๆนกต่อคูแล้วครับ ไปเชิญแล้วครับ ไฟซ่อนวะ ไฟซ่อน คูซ่อนแล้วลูก คูนกป่าคูยาวครับ หยุด ไฟซ่อน ไฟเอาลูก ไฟเอา ไฟเอาลูก เอ้ย โอ้ย นานาเอ้ย อึดอัดใจหยอย มันอาจจะนานไปหน่อยนะครับนานามาลุ้นด้วยกันนะครับผมไม่ตัดต่อแล้วครับ ผมก็อึดอัด เฮ้ย เสียงมีรถลงมา แม่นไหม อย่าเด้ออย่าเพิ่งมีใครลงมาเด้อ ต่อใกล้ๆทางเลยนะนาเฮ้ย ทางลงมานาครับ ไฟเอาลูก คูตะบงอย โอ้มันเป็นนกปล่อยเนี่ยนะนะเอออย่างเหมือนมันลูกคอน ตามรักมันชึบมันหนาเหยียบเลยได้โดดลงมานะเนาะ โอ้ยนกตัวก็ไม่ได้เรื่องครับวันนี้ นกกระยางก็ไม่ออกครับ นกป่าออกมาทาง นกต่อกับคูอีกแล้วลูก ไฟเอ้ย ไอ้นกไอ้นี่ครับ อะไรวะนี่หางยาวๆนี่ครับนกขุนแผนนี่ เอาแล้ว ใส่จะได้ปวดหูหัวสีกเดียวอีกแล้ววะนานาเอ้ย โอ้จะไม่ตัดมันจะเมียนไม้นี่จะไม่ตัดต่อครับ ผมไม่ได้ตัดต่อแล้วผมกดสต็อปเอาครับ โอ้ย ขาสั่นมันแล้วนานาเอ้ยรุ่น เก่งครับ <laughs> โอ้ นกต่อก็ทำทำยุดยุดนะเอ้ยจะเป็นไร แต่ก่อนไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นยังไงครับ โอ้นกอยู่ข้างหลังครับ โอ้นกมันอยู่กิ่งหลังครับ นกต่อคูครับ มันจะโดดวนไปหนาไหมโอ้มาทางหลังกิ่งหลังครับ โอ้ถ้าไปเป็นเนี่ยสองทางเรียบร้อยเลยเดี๋ยวนานาเอ้ย นี่กระโดดมาจับทางหลังเสยวะ โอ้ยปวดหัวสีกเดียวครับ <laughs> โอ้ยคลิปมันอาจจะนานไปหน่อยครับนานาไม่ตัดต่อแล้วครับผม จะไม่ตัดต่อครับดูให้จบเด้อครับ ถ้า โอ้ย ผมก็อึดอัดครับนกต่อได้แต่คูคูนานๆคูครับเวลาเขาขยับตัวครับ แต่ตอนนี้เขาอยู่ข้างหลังเลยครับ อ๋อนกต่อเรียกแล้วครับ เออให้มันได้อย่างงี้เดี๋ยวไฟ นกป่าคูครับ เกาะหลังพะเนียดเลยนะนาเอ้ย นกต่อทำแล้วครับ โอ้ยโดดอีกแล้วครับโอ้ยอยู่ข้างหลังนะนาเอ้ย มันไม่ยอมโดดไปทางหน้าครับ โอ้ยเกาะอยู่หมอดยิดกระหนกเลยนะนะ มองไม่เห็นมองไม่กล้าโผล่ไปครับ นกป่าคูครับ ไฟคูซ่อน เออเอา ฝนครบเลยทีนี้ครับ นกต่อคูครับ อู้นกป่าคูแล้ว นกเอี้ยงยานะ <laughs> คุยไฟ จัดเต็มลูก <laughs> นะเอ้ยเชิงนานเลยครับ เข้าทางหลังด้วยครับนานา เหนื่อย ต่อนกนกไม่ติดนานกับสัตว์มัดเลยครับ ช่วงนี้ไม่ได้เฉลยเลยครับ ไปชิดกรงเลยครับนานาเอ้ย นกต่อก็เชิง ที่ยุดยุดทำทำเล่นเล่นหัวหัวไว้เลยครับผมเหนื่อยหมด เอาไฟเอาเรียกนี่ลูก โอ้ยนกเอียงครับนานาหนกหู นกต่อหยุดอีกแล้วนานาเอ้ย เขาเขาชิดโพดครับ เขาทางหลังชิดเปี้ยเลยครับ มันจะจิกกันได้จิกกันได้เลยเด็กครับนานา เอออุ้ยโดดอีกแล้ว คูไฟคูลูก โอ้ยนกเอียง อับนกต่อโดดทีเลยครับ โอ้ย เอาครับ โอ้ย ตีกันแล้วครับนกต่อกับนกป่าตีกันแล้วครับโอ้ตีแล้วครับนกป่าตีครับ ต่อคู่ครับ โอ้ย คากคากนานาเออแต่เป็นสองทางเรียบร้อยครับ ยังรอเขาอยู่ครับผมสั่งมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าเขาส่งมาให้ผมยังนะครับปะเนียดสองทางครับ แต่ผมจะลง ให้ดูอยู่ครับปะเนียดผมสั่งมาครับเป็น หน้าอะไรในเฟซผมก็ลืมชื่อครับผมจะ แต่ผมจะรีวิวให้ดูครับพะเนียดสองทางครับ เขาน่าจะส่งวันนี้แหละครับเพราะว่าวันนี้วันจันทร์เนาะน่าจะถึงวันอังคารหรือวันพุธนี่นะครับ อยู่ในโคราชด้วยกันนี่แหละมั้งครับ มันอยู่ไกลนกโพดครับ โอ้นานาเอ้ยเชิงนานเลยครับ ผมก็ไม่อยากตัดต่อเนาะ กลัวจะว่าขี้ปดดึงอะไรดึงนะครับดูเลยครับนกต่อผมหยุดจริงๆครับ พอถ้าเขากระโดดมันถึงทำครับ พอเขาไม่โดดก็ไม่ทำครับ จักเป็นไรครับ เปลี่ยนไม่ค่อยดีเลยครับ โอ้โดดอีกแล้วตีแล้วครับตีกันกับนกแล้วครับ ตีกันกับนกต่อแล้วครับ อืมตีกันใหญ่เลยครับ โอ้ย โอ้โดดออกไปข้างนอกแล้วครับ ไปข้างหน้าชานเด้อ เชิงโดดออกไปห่างแล้วครับมันจะสิไม่สู้นกต่อข้างไงครับ โดดไปข้างนอกแล้วครับ ไฟคูลูก ไฟคู จะมานไหมนะน่าเอ้ย โอ้ยไม่ต้องรอพะเนี่ยสองทางก็ได้ดอกไฟเอ้ย เอาเลยลูก อย่าไปรอ เอ้ยตีนกกันแล้วตีกันแล้วครับ ผมจะให้มันตีแล้วไล่ออกไล่มันเข้าใหม่ครับ เนาะนานาเนาะว่ายังไงก็ โอ้ย ผมก็ตัดต่อคลิปนี่เป็นด้วยนะนาเอ้ย คลิปก็ยาวเหลือเกินครับ ตอนนี้สัตว์กันแล้วครับ ปึ๊ด โดดได้แล้วนะนะ ปึ๊ดโดดไปข้างหน้าแล้วครับนั่นนะได้รุ่นแล้วครับที่นี่ ได้รุ่นแล้วนะนะ ไฟคู่ลูก ไฟคู่ โดดไปข้างหน้าแล้วครับ